วันนี้จะมาแนะนำตัวหอยโข่งนะครับผมของ Mitsuromar นะครับ ตัวนี้เทคโนโลยีอิตาลีนะครับผมตัวนี้ใช้งานดีมากนะครับ เป็นขดลวด มีเนียมครับใบพัดมีเนียม แต่ว่า ทนมากครับผมตัวนี้ เริ่มแรกนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 ไซส์นะครับผมมันจะมี 1 นิ้วเริ่มก่อนเลยครับ ตัวนี้ 1 นิ้วนี่ครับครึ่งแรงม้า 0.5 แรงม้านี่นะครับ 1 นิ้ว 0.5 แรงม้าตัวนี้ส่งสูง 20 เมตรนะครับ ส่งดูดน้ำได้ 90 ลิตรต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ 1 นิ้วนะครึ่งแรงต่อไป 1 นิ้ว 1 แรงนะครับ ตัวนี้ 1 นิ้ว 1 แรง กระแสไฟ 5.2 Amp นะครับ ส่งสูง 30 เมตร ดูดน้ำ 120 ลิตรต่อนาทีนะครับ 1 นิ้ว 1 แรงนะครับ ตัวนี้ขายดีอยู่นะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปนะครับ นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งนะครับผม ตัวนี้ นิ้วครึ่ง กินกระแสไฟ 5.2 Amp ส่งสูง 20 เมตร นะครับ ดูดน้ำได้ 400 ลิตรต่อนาทีนะครับ เข้านิ้วครึ่งออกนิ้วครึ่งนะครับผม ตัวนี้ นะครับต่อไปนะครับ ตัวนี้ขายดีที่สุดในรุ่นนะครับ 2 นิ้วนะครับผม 2 นิ้วกินกระแสไฟแค่ 6.5 A นะครับ กินน้อยมากนะครับ ตัวนี้ประหยัดนะครับส่งสูง 23 เมตรนะครับ ดูดน้ำ 600 ลิตรต่อนาที เข้า 2 ออก 2 นะครับ ตัวนี้เด็ดมากครับ ส่วนมากลูกค้าจะสั่ง 2 นิ้วเยอะมากนะครับ ตัวนี้ขายดีมาก ต่อไปตัวสุดท้ายครับ รุ่นใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวพี่เลย นะครับ ตัวนี้กินกระแสไฟ 13 Amp นะครับ 13 Amp นะ ส่งสูง 16.5 เมตรนะครับ ดูดน้ำได้ 1,200 ลิตรต่อนาทีนะครับ เยอะมากนะครับ เข้า 3 ออก 3 นะครับผม ทั้งหมดรุ่นนี้ 5 รุ่นนี้เป็นรุ่นไฟฟ้านะครับ เสียบไฟบ้านใช้ได้เลยไม่ต้องมีการดัดแปลงอะไรทั้งนั้นนะครับ ใช้งานได้ทนมาก รับประกัน 6 เดือนนะครับผม อะไหล่มีจำหน่ายทุกชิ้นนะครับผม ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปรีวิวแต่ละตัวเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นตัวเล็กนะ 0.5 แรงม้า 1 นิ้วนะครับ ท่อเข้าท่อออก 1 นิ้วนะครับ กินกระแสไฟ 2.5 Amp นะ ส่งสูง 50 เมตรนะครับแล้วก็ปริมาณดูดน้ำ 90 ลิตรต่อนาทีนะครับผม 1 นิ้ว โอเคครับเดี๋ยวลองเสียบให้ดูครับ โอเคครับผม อันนี้ 1 นิ้วนะครับ น้ำออกดีมากครับ นี่ครึ่งแรงเองนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับผม โอเคครับ รีวิวรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ 1 นิ้ว 1 แรงม้านะครับผม ตัวนี้กินกระแสไฟ 5.2 Amp นะครับส่งสูง 30 เมตรนะครับผม ดูดน้ำได้ปริมาณ 120 ลิตรต่อนาทีนะครับ 1 นิ้ว 1 แรงนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับ เสียบปลั๊กได้เลย ปริมาณน้ำออกเต็มท่อนะครับ ตัวนี้ดันได้ 200-300 เมตรได้ครับ สปริงเกอร์ 50-100 หัวได้นะครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับ รุ่นนี้รุ่นขายดีนะครับ 2 นิ้ว 2 แรงม้า ตัวนี้ขายดีมากนะครับ กินกระแสไฟแค่ 6.5 Amp ครับผม แล้วก็ส่งสูง 23 เมตรนะครับ ปริมาณดูดน้ำ 600 ลิตรต่อนาที น้ำเข้า 2 นิ้ว น้ำออก 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้แนะนำนะครับผมเดี๋ยวจะไปลอง test ดูนะครับ